สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดียเอง กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากันนะคะ หลังจากไม่ได้เลือกตั้งมานานมาก ถ้าใครพร้อมแล้วก็กดลิงก์ลงทะเบียนได้ที่ description ด้านล่าง หรือถ้าใครดูผ่าน Facebook ก็สามารถกดลิงก์ที่ด้านบนรายละเอียดได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะกรอกไปพร้อมกันนะคะ อย่างแรกก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ใส่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อด้วยพลิกหลังบัตรประชาชนนะคะ แล้วทุกคนจะเห็นว่ามีตัวอักษรภาษาอังกฤษ สอง ตัวนะคะ ใส่ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตามด้วยเลขได้เลยค่ะ เมื่อกรอกเลขข้างหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กรอกชื่อภาษาไทยในช่องบนนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีคำว่านายหรือนางสาวนะคะ อย่างเดียชื่อธนาภาก็สามารถใส่คำว่าธนาภาได้เลย ไม่ต้องมีนางสาวธนาภานะคะ ตามด้วยนามสกุลช่องถัดไปค่ะ เมื่อใส่นามสกุลเสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ ช่องแรกจะเป็นวันที่ ช่องที่สองจะเป็นเดือนเกิดนะคะ และช่องที่สามเป็นพศเกิดนะคะ อย่าใส่ สองห้าหกห้า นะคะ เพราะว่าถ้าเราเกิดปีนี้เราจะยังเลือกตั้งไม่ได้นะคะ หลังจากใส่พศเสร็จเรามาใส่รหัสประจำบ้านนะคะ รหัสประจำบ้าน เดี๋ยวเดียจะขึ้นตัวอย่างไว้ตรงนี้นะคะ จะเป็นรหัสข้างบนสุดของทะเบียนบ้านนะคะ สามารถใส่เลข สิบเอ็ด ตัวตรงนั้นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้อง กดตรวจสอบข้อมูล ของเดียเขาจะมีขึ้นให้ ให้ดูว่าเราไม่ใช่แบบสแปมหรืออะไรนะคะ เป็นให้หาจักรยานนะคะ ก็ติ๊กไปได้เลยค่ะ อันไหนที่มีจักรยานอยู่ก็ติ๊กไปได้เลย ส่วนคนอื่นก็อาจจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ จังหวัดที่เราจะเลือกตั้งนะคะ เดียพื้นที่อยู่จันทบุรี แต่เดียจะเลือกกรุงเทพก็กดที่กรุงเทพได้เลยค่ะ แล้วก็มาเลือกเขตนะคะ ว่าใครสะดวกเขตไหนก็ไปเขตนั้นได้เลยค่ะ จากนั้นก็เลือกสถานที่ที่จะไปลงก็ดูว่าเขตนั้นเขามีสถานที่ตรงไหนให้ลงเลือกได้บ้าง เมื่อทุกคนเสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูลได้เลยนะคะ ถ้าเกิดตรวจสอบอีกรอบนึงแล้วว่าข้อมูลที่เราลงไปเนี่ยถูกต้องนะคะ ถ้าแน่ใจแล้วว่าเราจะเอาเขตนี้สถานที่นี้ก็กดยืนยันได้เลยค่ะ พอกดยืนยันปุ๊บเขาก็จะขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จ ลงทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตสำเร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ทุกคนก็สามารถปริ้นออกไปแล้วก็เอาไปยื่นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมได้เลยค่ะ เราไม่ได้ยื่นวันที่ สิบสี่ ตามวันปกตินะคะ เพราะว่าเราเลือกตั้งล่วงหน้า ก็เราต้องไปเลือกตั้งวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ลงทะเบียนเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ ไปเลือกคนดีมาทำงานให้ประเทศไทยนะกันนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ